สวัสดีครับ ผมนายธนากร จันทร์สุวรรณนะครับ รหัสนิสิต088 นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับว่าทำไม FinTech นะครับคือธุรกิจการเงินแห่งอนาคตนะครับ เราก็จะมาดูความหมายของคำว่า FinTech นะครับ FinTech นะครับมาจากคำว่า Finance นะครับและบวกกับคำว่า Technology นะครับ หมายความถึงนวัตกรรมที่เกิดจากการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินกิจการนะครับ ทางการเงินมีความสะดวกต่อผู้ใช้และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ รวมทั้งสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของผู้บริโภคนะครับ นอกจากนี้นะครับ FinTech ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือกระบวนการแบบเดิมไปสู่สิ่งใหม่ด้วยครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูนะครับว่า FinTech นะครับมีกี่แบบแล้วก็อะไรบ้างนะครับ FinTech นะครับจะมีทั้งหมด 7 ประเภทนะครับก็คือ 1. Banking Technology นะครับก็จะหมายถึงการนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้เกี่ยวกับระบบธนาคารครับ 2. Crowdfunding Platform นะครับก็จะหมายถึงแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับตัวกลางในการระดมทุนครับ 3. Cryptocurrency นะครับก็จะหมายถึงสกุลเงินทางดิจิทัลนะครับ 4. Payment Technology นะครับก็จะหมายถึงระบบการใช้จ่ายเงินนะครับ 5. Enterprise Financial Software นะครับก็จะหมายถึงซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรนะครับ 6. Investment Management นะครับก็จะหมายถึงเทคโนโลยีที่ช่วยจัดการทางด้านลงทุนนะครับ 7 นะครับ InsurTech นะครับก็จะหมายถึงเทคโนโลยีประกันภัยนะครับ ประเภทของ FinTech นะครับแบ่งตามกลุ่มด้านการเงินนะครับ 1 นะครับ FinTech ในรูปแบบการชำระเงินหรือโอนเงินนะครับ เป็นบริการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านช่องทางดิจิตอลนะครับหรือ e-payment ครับซึ่งเป็นจุดกำเนิดแนวคิด FinTech ที่มีจุดเด่นในด้านความสะดวกรวดเร็วในการชำระเงินครับ โดยลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด บัตรเครดิต เดบิต หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อชำระเงินสินค้าครับ บริการแต่ละครั้งดังเช่นในอดีต จึงช่วยให้การซื้อขายสินค้าออนไลน์มีความคล่องตัวมากขึ้นครับ 2 นะครับ FinTech ในกลุ่มธุรกรรมที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือ Investment ครับ เป็นการบริการด้านการลงทุนที่จะปรึกษาทางการเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปผู้ที่เข้าถึงบริการด้านการลงทุนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มีสินทรัพย์สูง แต่ในปัจจุบันธุรกิจ FinTech เกี่ยวกับการลงทุนได้พัฒนาเพื่อช่วยให้ผู้มีกลุ่มรายได้ทั่วไปนะครับ สามารถเข้าถึงการวางแผนทางการเงินและการลงทุนได้ง่ายขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีนะครับ AI นะครับเข้ามาเรียนรู้พฤติกรรมการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ผ่านข้อมูลสถิติและผลการวิเคราะห์ที่ได้จากการสอบถามทางออนไลน์นะครับ โดย AI นะครับจะทำหน้าที่เลือกการลงทุนที่เหมาะสม และช่วยบริหารเงินลงทุนให้แบบอัตโนมัติตามระยะเวลาการลงทุนด้วยครับ 3 นะครับ FinTech ในกลุ่มธุรกรรมที่เกี่ยวกับการให้สินเชื่อและเงินทุนครับ มีบริการหลายรูปแบบนะครับ ก็คือ 1. Crowdfunding ครับ เป็นการระดมทุนจากมวลชนผ่านเว็บไซต์นะครับ เพื่อเป็นช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ริเริ่มโครงการเพื่อสังคมส่วนรวมครับ 2 นะครับ P2P หรือ Peer to Peer นะครับ เป็นการให้กู้เงินระหว่างบุคคลกับบุคคลผ่านออนไลน์แพลตฟอร์ม โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางทางธนาคารนะครับ เช่น ธนาคารหรือสถาบันการเงิน แต่ระบบจะสามารถเชื่อมโยงระหว่างผู้ให้กับผู้กู้เงินโดยตรงนะครับ 3 นะครับ Marketplace Lending นะครับ เป็นการสนับสนุนเงินทุนระยะสั้นนะครับ เพื่อปล่อยกู้ให้แก่ธุรกิจที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนโดยเฉพาะกลุ่ม SME นะครับ ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับของผู้ให้บริการเช่น Amazon และ Alibaba ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเทคโนโลยีทางการเงินมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็มีประโยชน์กับใครบ้างนะครับ 1. บุคคลทั่วไปนะครับ ได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทางการเงินในลักษณะขยายโอกาส การเข้าถึงบริการการเงินที่ทำให้คุณไม่มีบัญชีธนาคารสามารถจ่ายทำธุรกรรม รวมถึงสามารถขอสินเชื่อหรือลงทุนได้ด้วยตนเองนะครับ 2. สถาบันการเงินนะครับ ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทางการเงินได้ด้วยการสร้างระบบธนาคารย่อยๆ แบบ Mobile Banking นะครับ ลงมาให้อยู่ในโทรศัพท์มือถือเป็นอีกช่องทางในการเข้าถึงลูกค้า และเก็บข้อมูลธุรกรรมต่างๆ ครับ 3. ผู้ให้บริการ e-commerce นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งในรูปแบบของระบบ Payment จากการเชื่อมต่อ API Data และ Banking Technology นะครับทำให้ค้าขายในออนไลน์ง่ายขึ้นจากการจ่ายเงินผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ดังกล่าวนะครับ 4. นักลงทุนนะครับ เทคโนโลยีทางการเงินเอื้อต่อการลงทุนทั้งในรูปแบบตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่อยากลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับ 5 นะครับ ผู้ประกอบการครับ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น ผ่าน Crowdfunding Platform นะครับ รวมถึงสามารถจัดการบริหารระบบต่างๆ ในองค์กรได้ยิ่งขึ้นครับ ผลกระทบของ FinTech กับสถาบันการเงินนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดต่างประเทศนะครับ พบว่าการชำระเงินและการปล่อยสินเชื่อนะครับ เป็นบริการที่สถาบันการเงินถูกกลุ่ม FinTech Startup แย่งลูกค้าไปมากที่สุดนะครับ และยังเป็นพื้นที่ที่ Startup ประสบความสำเร็จมากที่สุดเช่นกันครับ ซึ่งหากธุรกรรมดังกล่าวมีผู้ให้บริการรายใดที่สามารถให้บริการที่มีค่าธรรมเนียมและต้นทุนโดยรวมที่ถูกกว่า ผู้บริโภคก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปให้บริการกับผู้บริการรายอื่นแทนนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่าหากสถาบันการเงินของไทยไม่มีการปรับตัวจะทำให้มีโอกาสสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ ที่พร้อมจะเข้ามาช่วงชิงตลาดนะครับ และจะส่งผลให้โดยตรงต่อการดำเนินงานของสถาบันการเงินนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นที่น่าสังเกตว่าบทบาทของ FinTech ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ธนาคารเริ่มส่งสัญญาณการปรับกลยุทธ์ ด้วยการลดจำนวนของสาขาลงโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีจำนวนสาขาลดลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ จากพฤติกรรมลดลงของคนในกรุงเทพได้หันไปทำธุรกรรมผ่าน อินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนมากขึ้น เนื่องจากความสะดวกรวดเร็ว รวมทั้งเข้าถึงง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องการรอคิว รวมถึงลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปธนาคารนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ พบว่าจำนวนสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์ณเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น 754 แห่งนะครับ ลดลง 99 สาขาเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปี 2564 นะครับ การปรับตัวของสถาบันการเงินเพื่อรองรับการแข่งขันนะครับ 1. การเตรียมตัวความพร้อมด้านเทคโนโลยีและพันธมิตรนะครับ การที่สถาบันการเงินต้องเผชิญกับสภาวะการแข่งขันจาก FinTech นะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ต้องมีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ โดยการเตรียมความพร้อมที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมนะครับ จะมี 2 ด้านหลักๆก็ 1 นะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีจากภายในธนาคารนะครับ เพื่อรองรับรูปแบบ Digital Banking ในอนาคตนะครับ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่นำไปปรับปรุงกระบวนการภายในธนาคารนะครับ รวมทั้งออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เช่น การพัฒนารูปแบบการทำธุรกรรมทางการเงินทุกรูปแบบ ให้สามารถใช้บนสมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วก็2นะครับ การร่วมมือกับผู้ประกอบการ FinTech ซึ่งแบ่งได้ตาม 3 รูปแบบนะครับ ได้แก่ การเป็น partner กับผู้ประกอบการ FinTech การลงทุนผ่าน Venture Capital นะครับ และการสนับสนุน Smart Up Community นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างสถาบันการเงินกับ FinTech นะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากสถาบันการเงินเป็นกลุ่มที่มีเงินทุน มีฐานข้อมูลลูกค้า มีเครือข่าย และมีความน่าเชื่อถือนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงในขณะที่ธุรกิจ FinTech นะครับ มี Innovation นะครับ แต่ขาดเงินทุน ดังนั้นหากเกิดความร่วมมือระหว่างกัน จะทำให้สถาบันการเงินกับ FinTech นะครับ ได้รับประโยชน์ร่วมกันครับ และ2นะครับ การปรับตัวเข้าสู่ Digital Banking นะครับ การที่ FinTech เข้ามามีอิทธิพลในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับทำให้สถาบันการเงินชั้นนำมีการเร่งปรับตัวในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ รวมถึงเป็นพันธมิตรกับธุรกิจหรือร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการ FinTech นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ